เอาจริงๆมันไม่ใช่เลยมันคือ มันคือเฟกมันคือเฟก
เรียกได้ว่าช่วงนี้เราจะเห็นคนไทยที่ใช้ชีวิตในต่างแดนออกมารีวิวว่าไปทำงานเมืองนอกลำบากกว่าที่หลายๆคนวาดฝันไว้ว่าจะต้องสวยหรูอยู่ก็แค่ห้องเช่าอพาร์ตเมนต์ทั่วไป โดยล่าสุดในโลกโซเชียลพบสาวไทยรายหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่เดนมาร์กออกมารีวิวถึงการใช้ชีวิตในต่างแดนเอาไว้บางช่วงตอนว่า หลายคนคิดว่ามาอยู่เมืองนอกจะมีชีวิตที่สุขสบาย เอาจริงๆมันไม่ใช่เลย มันคือเฟค พอมาอยู่จริงๆไม่ได้สุขสบายเหมือนกับคนที่อยู่ประเทศไทยด้วยซ้ำ คนมาอยู่เมืองนอกถามว่าการศึกษาได้เพิ่มไหม ไม่ได้เพิ่มเลย เพราะจะต้องมาทำงาน ถึงมาอยู่นานก็ไม่ได้มีโอกาสศึกษาต่อ และยิ่งถ้ามีลูกก็จะมีภาระหน้าที่เพิ่ม และก็ต้องส่งเสียค่าใช้จ่ายให้คนที่ไทยด้วย
เมื่อก่อนฉันเคยเชื่อว่าคนมาอยู่เมืองนอกแล้วจะรวยคนมาอยู่เมืองนอกแล้วจะการศึกษาดีคนมาอยู่เมืองนอกเอ่อแล้วจะมีชีวิตที่สุขสบาย เอาจริงๆมันไม่ใช่เลยมันคือ มันคือเฟกมันคือ พอพอมาอยู่จริงๆอ่ะคนมาอยู่เมืองนอกไม่ได้สุขสบายเหมือนกับคนในอยู่ประเทศไทยด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าคนมาอยู่เมืองนอกจริงอาจจะถามว่าการศึกษาทำได้เพิ่มขึ้นไหมไม่ได้เพิ่มเลยเพราะว่ามาอยู่เมืองนอกจะต้องมาทำการทำงาน ถึงมาอยู่นานก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปศึกษาต่อเพราะว่ามันจะต้องมาทำงานแล้วยิ่งถ้ามีลูกก็ต้องเอาลูกไปพอมีลูกเขาก็ให้หยุดเลี้ยงลูกจริงแต่พอถึงเวลาก็ต้องไปทำงานถ้าเกิดไม่ไปทำงานก็ไม่มีเงินเพราะว่าเวลา พอมีภาระหน้าที่ต้องส่งเสียหลายอย่างให้กับประเทศไทยก็เลยไม่มีมีเวลาที่จะต้องไปเรียนนะคะนี่คือภาระหน้าที่แม้แต่คนในประเทศเขา ก็ยังไม่เรียนเลย ก็เลยถามคนเพื่อนร่วมงานด้วยกันพวกคุณอยู่ที่นี่มายี่สิบสามสิบปีทำไมไม่เรียนกัน บอกว่าจะเอาเวลาที่ไหนไปเรียน ก็ต้องทำงานแล้วเงินเดือนก็ไม่ใช่เยอะจะต้องค่าเลี้ยงดูค่ากิน ค่าเช่าบ้าน ผัวเมียสองคนก็ต้องต้องทำงานหาเงินช่วยกัน แล้วคนที่อยู่ต่างชาติจริงๆอ่ะก็ไม่ได้มีกระเป๋าแบรนด์เนมไม่มีอะไรเลิศหรูแค่ห้องเช่าอพาร์ตเมนต์แค่จ่ายอยู่ไปวันๆทำมาหาซื้อกินจริงๆนะคะ เมื่อก่อนที่ที่ที่เราเชื่อแบบนั้นเพราะว่าเราไปมองดูพวกเมียฝรั่งที่เขามีเขามีสามีแล้วสามีก็ส่งเงินมาให้ที่ประเทศไทยแล้วใช้ชีวิตสุขสบายเนาะไม่ต้องทำการทำงานแต่เอาจริงๆเมียฝรั่งในประเทศนี้ต้องทำการทำงานแต่ถามว่าฉัน เคยมีคนใกล้ตัวคนหนึ่งอายุจนเจ็ดสิบแล้วทำไมพี่ทำไมพี่ไม่หยุดทั้งที่ส่งลูกเรียนจนจบแพทย์ขนาดนั้น ก็มันยังมีหนี้มีสินมันมีภาระอยู่ จะกลับประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับเลยเพราะไม่มีตังค์
อีกทั้งสาวไทยรายดังกล่าวยังเล่าเพิ่มเติมว่า เห็นไหมอายุ เจ็ดสิบ กันแล้วยังไม่มีเงินเลย ก็ไม่ได้พักผ่อนยังมีหนี้สิน ถ้าอยากรวยมีสิ่งเดียวที่ช่วย คุณต้องมีความรู้ ความรู้สำคัญที่สุดเลย
เคยมีคนใกล้ตัวคนหนึ่งอายุจนเจ็ดสิบแล้วทำไมพี่ทำไมพี่ไม่หยุดทั้งที่ส่งลูกเรียนจนจบแพทย์ขนาดนั้น ก็มันยังมีหนี้มีสินมันมีภาระอยู่ จะกลับประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับเลยเพราะไม่มีตังค์ เห็นไหมคุณอยู่กันนานแล้วยังไม่มีเงินเลยอายุเจ็ดสิบคนที่จะพักผ่อนไหมมันก็ไม่ได้พักผ่อนลูกหลานจะจบแพทย์ก็จะไม่สามารถเลี้ยงแม่ได้อะ เอาจริงๆถ้าคุณอยากรวยนะคุณมีความรู้ความรู้สำคัญที่สุดเลยอยู่ในประเทศไทยนะคะคุณไปเรียนเอาความรู้ไม่ใช่จบมหาลัยอย่างเดียวนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องจบมหาลัยค่ะไปเรียนในสิ่งที่คุณอยากทำอยากมีอยากได้
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store